สวัสดีครับผม บ่าวปอนแชนแนล มื้อนี้ก็มื้อเช้าต่อไปนะครับ แต่ผมใส่ชุดเก่านะครับ เพราะว่าผมกรีดยางนะครับ มันก็เลยเป็นชุดเก่า ก็มายามปลาไหลนะครับ ฝนก็รินครับเนี่ย ก็บ่รู้ว่ามันสิมีปลาบ่เนาะ ปลาไหลเข้าบ่นะครับ น้ำมันเบิดครับ บัดนี้เขาจะดูดใส่อ้อย ก็มาเบิ่งกันครับ ใส่อยู่ห้าหลังครับ อยู่นี่สองหลังครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีปลาไหลบ่เนาะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งครับ ตรงนี้มันเป็นน้ำใหม่ครับ ผมใส่อยู่สองหลังครับ อยู่ตรงนี้ มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ ว่าสิมีปลาไหลบ่ครับ ครับ นี่ครับหลังแรก โอ้ กล้องมันปีนทาง นี่นะครับ หลังแรกครับนี่ ผมก็ใส่ไว้นะครับนี่ ได้บ่น้อครับนี่ มันเป็นน้ำใหม่ครับ ผมก็เลยคิดหนัก โอ้ คือเบาแท้ โอ้ มันก็บ่มีแล้วครับ มันเป็นน้ำใหม่ครับ มันเลยบ่มี โอ้ เสียดายเด้นะครับ เป็นน้ำใหม่ครับ บ่ได้ เบิ่งหลังที่สองกันครับ นะครับ นี่หลังที่สองครับนี่ ฝนก็รินครับนี่ โอ้ น้ำใหม่ครับ ผมก็เลยย้านบ่ได้อยู่ครับ สองหลังนี่ นี่นะครับ ผมก็ใส่ไปจังซี่เลยครับ โผล่หน่อยหนึ่งครับ โอ้ ผมว่าแล้วครับ มันบ่มี โอ้ ผมคือเสียดายเหยื่อแท้เนาะบัดนี้ บ่มีครับ โอ้ เสียดายนะครับ เอ้ย เสียดายคักครับ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ผมสิได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ามันยามยากครับ เขาใส่จั่งใดก็แนะนำผมแหน่เด้อครับ เขาเจ้าใส่กันจั่งใด ใส่เหยื่ออีหยัง ก็แนะนำผมแหน่เด้อครับ พี่ๆ ครับ บ่ได้เลยครับ ผมไปยามมาทั้งเบิดแล้วเนาะครับ ห้าหลัง อีกสามหลังผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ มันสั่นโพดครับ ผมย้านโทรศัพท์ตกน้ำ ก็หมานอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เลยเหรอครับ นี่ครับ หมานหลังนี่ครับ มันสั่นครับ เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ก็เหยื่อหอยแหละครับ ที่เฮ็ดมื้อวานนี่ครับ กลับไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันใส่มื้อวานนี่แหละครับ เบิ่งครับ แบบใหญ่เลยเหรอครับ โอ้ ใหญ่คักครับตัวนี้ ผมว่ามันได้อยู่ 6-7 ขีดนี่ อีกสามหลังอัน สองหลังนี่ที่มันบ่ติดมันเป็นน้ำใหม่นะครับ มันเลยบ่ติด แต่ว่าสามหลังนี่ปลาไหลมันบ่ค่อยหลายครับ คันมีก็เข้าหลายครับ เหยื่อเฮานะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ก็ขอโทษหลายๆ ครับที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่เหยื่อกลับไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเลยครับ ผมเฮ็ดบอกแล้วครับ คันมีปลาไหลนี่เข้าแน่นอนครับ โอ้ ตัวบักใหญ่แล้วครับ แต่สะออนครับ ผู้ใด ผมว่ามันสิบ่ได้แล้ว ฝนก็ตกนะครับ พุ้นนะ ก็ฝากติดตามนำเด้อครับ ฝากกดติดตามนำเด้อ ถ้ามีเหยื่อเด็ดก็เม้นบอกแหน่เด้อครับ เท่านี้นะครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ